วันนี้เราจะมารีวิวการเปลี่ยนท้ายสั้นนะครับของ NRC ใน เอ่อ บี เอ็ม s หนึ่ง พัน อาร์ นะครับ มาดูในกล่องกันนะฮะ กล่องบุนวมมาอย่างดีเลย นี่ครับ ก็จะมี สองชิ้นนะ มีอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้น็อตนะครับผม แล้วก็ไอตัวนี้ตัวแผ่นเหล็ก ตอนแรกผมนึกว่าไอ้สองอันนี้มันจะติดกันนะ แต่ว่ามันแยกมาคนละชิ้น เออ เราก็ต้องเอามาประกอบเองนะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันมันให้มาอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้ช่างช่างส่วนตัวนะ พี่ชายก็กำลังถอดอยู่นะครับ เอ่อ จะมีน็อตสองตัวนะ น็อตที่ถอดไปเมื่อกี้ แล้วก็ใต้นี่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งละสองตัวนะครับ เราต้องถอดออกเพื่อที่จะถอด จะถอดไอ้ท้ายตูดมดเนี่ยออกนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เห็นสายไฟ บอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้งผมและพี่ชายนี่ไม่มีประสบการณ์นะ ในการทำ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไง อันนี้ก็คือมา มาแบบงมเข็มกันเอาเองนะครับ ว่ามันทำยังไงดีนะครับ ก็บอกไว้ก่อน มันอาจจะงงๆหน่อย อันนี้ก็การถอดตูดมดนะครับ เขาเรียกตูดมดไหมหรืออะไรเนี่ย อ่าเนี่ย มันจะเป็นกิฟต์นะ พอถอดน็อตออกเสร็จแล้วมันจะเป็นกิฟต์อยู่ด้านบนสามตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็ถอดต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้อง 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 ต้องระวังนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้กิฟต์เนี่ย ไอ้กิฟต์ที่ ที่ตัวพลาสติกเนี่ยนะ มันจะ มันจะหักนะครับ มีสองฝั่ง อันแรกจะถอดช้านะ สังเกต เพราะว่ามันคือการเรียนรู้ครั้งแรกเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะถอดไว เพราะว่าเมื่อกี้ได้ฝึกถอดจากฝั่งนู้นแล้วไง อืม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆ ตอนแรกว่าจะไปทำที่ร้าน แต่ว่า เอ่อ ร้านอยู่สุขุมวิท ยี่สิบสอง อะครับ ซึ่งตอนผมไปทำท่อมา ผมขับออกมาแล้วผมโดนตำรวจโบกเลยไง เขามีด่านใช่ไหม ก็เลยกลัวว่าถ้าไปแล้วจะเจอตำรวจอีกนะครับ อันนี้มันจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นไอตัวที่เขาจะเอาไปต่อกับคอมเวลาเราเอาเอารถไปเข้ารับบริการนะครับ ซึ่งเราควรจะ จริงๆเราควรจะถอดไอ้น็อต น็อตตรง ตรงนั้นนะออกเนี่ย ตรงที่จิ้มไปเนี่ย เรา เราต้องถอดออกเลยนะครับ สองฝั่ง แล้วก็ยกมันออกทางเบ้าเลย แต่ว่าผมไม่มี ไม่มี ไม่มีไอตัวที่จะถอดน็อตนั่น เพราะว่ามัน มันรูเล็กนะครับ ไอของที่มันให้มากับรถอ่ะ มัน มันถอดไม่ได้ แล้วสายไฟมัน มันอ้อมมาจากด้านหลังอะ มาด้านข้างตรงนั้น คือถ้าเราถอดออกสายไฟมันก็จะมีพื้นที่เหลือใช่ไหม มันก็จะไม่ตึงมากไง เราก็จะถอดออกได้เลย แล้วก็เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงกิ๊บ กิฟเหล็กตรงนั้นนะครับ มันคือไอตัวที่เราจะถอดไฟเลี้ยวล่ะ ถอดสายไฟเลี้ยว แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นน่ะ ผมกับพี่ชายเนี่ย เรา เราถอดไอ้ ไอ้ตัวเบ้านั้นออกไม่ได้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเว้ย เราก็เลยถอดมันหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ต้องถอดนะ ถอดแค่นี้ก็ ก็เปลี่ยนได้แล้วนะ แต่ว่าเราไม่รู้ไง เราก็ถอดออกเลยหมดเลย เพื่อ เพื่อให้มันง่ายนะครับ เนี่ยสายไฟมันเดินมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง กำลังงงกันอยู่ว่าเอ ยังไง อะไรยังไงดีนะฮะ เพราะว่ามันครั้งแรกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนท้ายอย่างนี้มาก่อน นี่นะครับ มันจะเป็นสายไฟสอง สองทางนะครับ ทางหนึ่งไปทางซ้าย สองเส้นไปทางซ้ายเห็นไหมครับ อ่า สองเส้นไปทางซ้าย ผมคาดว่าน่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายกับไฟหรี่ทะเบียนนะ ไฟดูป้ายทะเบียนอ่ะ อ่า แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะไปทางนู้นน่าจะเป็นของไฟเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับ กิฟตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็ไอ้ตรง ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ มันจะเหมือนเป็นที่สวมเข้าไปเฉยๆนะ เป็นแจ็คสวมเข้าไปเฉยๆอ่ะ แค่เราถอดได้ก็ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มัน มันไม่ได้ยากนะ แต่ว่าพวกผมทำดูมันดูยาก เพราะว่าเราไม่เคยทำครับ คือถ้าช่างเขาทำอ่ะ ผมว่าไม่นานหรอก นี่ฮะ มันเป็นกิฟล็อกเฉยๆอะ เรา เรา เราง้างมันออกได้ เราก็ดึงออกได้เลย เนี่ย ออกแล้วหนึ่งอันเห็นไหมครับ อันนั้นน่าจะเป็นไฟเลี้ยวล่ะ อันนี้น่าจะเป็นไฟหรี่ ผมเดานะ อันนี้ อันนี้ผมเดานะครับ บอกไว้ก่อน แต่ผมคิดว่าใช่อ่ะ ใช่อย่างที่ผมเดานี่แหละ เพราะว่าฝั่งนี้มีสองอัน ฝั่งนู้นมีอันเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายมีสอง ฝั่งขวามีหนึ่งเนี่ย ฝั่งขวามีอันเดียวนะครับ เนี่ย เอา เอาสกรูไดแบนนะครับ แหย่เข้าไป พอแหย่เข้าไปไอตัวล็อกมันก็จะอ้า แล้วก็ดึงออกได้เลย เนี่ยครับ ง่ายๆเลย ตอนใส่ก็เหมือนกันนะ ของ NRC เขาทำมาเป็นสวมอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถ้าหากมีการตัดต่อสายไฟประกันขาดทันทีนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ ประกันศูนย์ขาดเลย อันนี้ก็ดีว่าของ NRC เนี่ยมันก็เป็นแจ็คสวมเข้าไปเหมือนกัน ทำมาเหมือนทำมาตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงประกอบ ตอนประกอบผม ผมไม่ได้มีให้ดูนะครับ เพราะว่าก็ถอดอันไหนมาก็ประกอบอันนั้นเข้าไปนะครับ พอดีโมจะช่วยกันก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ใครสงสัยหรือทำไม่เป็นนะครับ ทักข้อความมานะครับ ยินดีบอก เพราะว่ารู้หมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ